ลงแล้วก็เป็นการโปรโมทละครด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นไง สาวอะไรเราเรียกสาวอะไรดี
สาวคานทอง
สาวคานทองเขาลงมาจากคานแล้วอเล็กซ์เขาดึงลงมา
นี่ก็ขึ้นคานเหมือนกันนะกำลังจะขึ้น
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเหรอพุงกองแล้วนะ
อย่าแซ่นี่ก็แมวอยู่
จริงๆน้องมีไม่มีพุงนะคะ แต่แอบมีวันนี้เพราะว่ากินเยอะกินโคม <laughs> มีการบอกว่าพี่เจนกินเยอะนะวันนี้เจนเอ๊ะ หรือว่าน้องจะติดเชื้อเรา
ไม่หมดด้วยนะเก็บไว้กินเบรก
กินเยอะเกินไป
ปกติกล่องหนึ่งข้าวเขากล่องเท่าไหร่35ใช่ไหมข้าวตามสั่งดิฉันสั่ง70
เป็นไงล่ะแต่ก็สะใจดีนะเพราะว่าด้วยความที่เรากินซีวีกันไงผู้ชมมันก็เลยทำให้เราไม่กังวลเรื่องน้ำหนัก
คือจริงๆแล้วคุณผู้ชมบางคนที่แบบว่าโอ๊ยเป็นผู้หญิงต้องทานนิดทานหน่อยต้องทานไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่สมควรควรจะทานให้เต็มที่ไปเลย แล้วก็แม่บีมบอกว่าต้องกินของใหม่เพื่อดันของเก่าออก
ไม่คิดบ้างเหรอว่าของเก่ามันออกยังไม่หมดเลยของใหม่เติมลงไป <laughs> คิดว่าถ้าเกิดตัวอะไรขึ้นมาของคุณขี้น่าจะเกิน10 กิโล
อะไร10 กิโลใช่ไหม
10 กิโล
อาจจะ20ค่ะ
20ขี้มันยาวมาก อุจจาระหลายคนยังไม่รู้นะจริงๆนะมันอันตรายต่อร่างกายนะถ้าเกิดว่ามันไปกองอยู่เยอะๆเพราะงั้นเราทานซิลวี่ให้มันขับออกมาค่ะเหมือนดีท็อก
เหมือนดีท็อกลำไส้กันดีๆนี่เองแต่ว่าของเราไม่ใช่ว่าไปดีท็อกเดือนละครั้งหรืออะไรอย่างนี้เราทานได้ออกเลยทุกวันจริงๆการขับถ่ายต้องทำเป็นประจำเป็นให้เป็นนิสัยทุกๆวันเนาะ
ค่ะอีกประเด็นหนึ่งคนขึ้นคานทอง
สาวแบบว่าอายุเยอะอย่าว่าขึ้นคานทองคือเขายังไม่อยาก
ลงคานทอง
คืออายุเยอะนิดนึง ผลิตภัณฑ์ของเรา B1 เหมาะกับสาวแบบว่า
ช่วยยังไงบ้างสำหรับคานทองช่วยยังไง
คานทองเหรอคะอาจจะโอ้เวลาหมดค่ะคุณพี่เดี๋ยวว่าเบรกหน้าเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
เบรกหน้าคานทองช่วยยังไงในส่วนของ B1 นะคะตอนนี้พักชมโฆษณาครู่เดียวค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นและร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก B1
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ มันต้องกระดิกนิ้วทุกรอบเลย
วันนี้ไม่มีฟุ้งฟริ้งนะ วันนี้เราเป็นนางมารร้าย
ชื่ออะไรนะ เมื่อกี้ที่วางชื่อกัน
มันไม่มีอ่ะเกณฑ์หลงเขาสวย วลีเป็นนางเอกเกณฑ์หลงเขาก็เป็นนางเอกเหมือนกัน
สุสานคนเป็น
อ๋อลั่นทมเหรอ อุ้ยไม่ใช่ลั่นทมเขาเป็นนางเอกใครชื่ออะไรชื่ออะไร
อะไรนะ
ชื่ออะไรเหรอ
นั่นแหละตัวโกงอ่ะ
ตัวโกงอ่ะ
มันจักรจันทร์สุดยอดเนาะบังเอิญว่าได้ดูแค่เสี้ยวเดียวประมาณสองเบรก
สอง
ตอนไม่ใช่สองเบรกไงเราจัดรายการออกเบรกเลยสองตอนก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าใคร เล่นบทไหน
เบรกที่แล้วคุณพี่คะเราติดคุณผู้ชมเรื่อง B1 เราจะมาคุยเรื่อง B1 แต่ว่าเบรกนี้เราพูดเรื่องอาหารช่วงวันนั้นของเดือนก่อน มีอะไรบ้าง
แมงกานีสคืออะไร
เขาเป็นสารอาหารเป็นเหมือนสารอาหารชนิดหนึ่งไหม ใช่ไหม
มันอยู่ในผักผลไม้อยู่ในสับปะรดในธัญพืช
สับปะรดที่เล่าให้ฟังว่าผู้หญิง
ผู้หญิงต้องทานสับปะรด
จริงๆเรา จริงๆถ้า แบบว่าเคล็ดลับนิด
วันนั้นของเดือน
เป็นวันนั้นของเดือนหรือว่าไม่วันนั้นก็ได้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบมีอับเอิบอะไรเงี้ยกลิ่นอับ
ให้ทาน
สับปะรดแล้วน้อง
จิมิ
จะหอมค่ะ เรื่องจริง
น้องจิมินี่พอเข้าใจนะน้องอะไรล่ะ
จิมิ
เมื่อกี้จูจี้นะ
จูจี้
ผู้หญิงก็จริงๆสับปะรดมันก็หอมจริงนะ
มันให้กลิ่นเวลา
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังไม่เคยทานซะ อย่างพี่บีมก็ต้องหนึ่งลูก
พี่เจรู้ได้ไงบีมหนึ่งลูก
พี่เจลูกครึ่งไง
ไม่ ลูกครึ่งเหรอโอเค บีมาซื้อไว้เต็มตลอดเลยทุกวัน
เต็มตู้เย็นเลยกินทุกวันเลยเหรอ
จริงเพราะหนึ่งมันดีเรื่องย่อย
เรื่อง
เพราะบีมชอบกินพวกเนื้อสัตว์ใช่ไหมแล้วมันจะไม่ค่อยย่อยท้องอืด
มะละกอก็ได้นะวันหลังอ่ะ
มะละกอก็ชอบแต่ชอบสับปะรด
เน้นแต่จิมมี่
ก็อยากให้
เน้นแต่จิมมี่หอมจังเลยอ่ะอร่อยแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องมากอ่ะกินบีวันดีกว่า มันชัดเจนไปเลย
บีวัน
จะได้ช่วยทุกอย่างนะน้องหอมไหมน้องก็หอม
น้องหอม
อะไรก็ตึงตังตึงตังข้างบนก็ตึงเปี้ย
โอ้ตายคุณที่เราบอกว่าเราติดกันเรื่อง B1 ที่ว่าเบรกที่แล้วสำหรับสาวคานทองใช่ไหม
ใช่ทำไมต้องกิน B1 สาวคานทอง
เพราะว่า B1 เรามีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ และตังกุยใช่ไหมคะ ที่ช่วยในเรื่องของมดลูก
ดิฉันนึกว่าที่เหตุผลที่กิน B1 เพราะสาวคานทองเพราะหนึ่งอยากลงจากคานไม่มีใครเอา <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม ก็มีสารอาหารที่จำเป็น
ใช่
สำหรับคนเกือบ
หมดประจำเดือน
วัยคานทองหรือว่าคนที่
หรือคนที่หมดไปแล้วหรือคนที่หมดไปแล้วก็ช่วยได้บางทีประจำเดือนกลับมาเลย
ก็เหมือนกับอุจจาระอ่ะที่มันอยู่เป็น ประมาณ10 เมตรอยู่ในลำไส้มันลำบากที่จะเอาออกมาทั้งหมดมันขดซ้ายขดขวาทิ่มอยู่หน่อยอะไร ประมาณนี้
พับไปพับมา
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราทานในตัวซิวี่เข้าไปเหมือนดีท็อกออกมา
ใช่
ถ้าทานบีวันก็
ล้างออกมา
ทานบีวันก็จะขับเลือดออกมาให้มัน
ของเสีย
ของเสียติดออกมาแล้วดำอึ๋ยเลยนะเธอ
ใช่น่ากลัวมากตอนแรกตกใจ
หน้าเธอน่ากลัวจริง
น่ากลัวจริง
<laughs> นะคะก็มันจะเป็นสีดำนะไม่ใช่เป็นสีปกติ
เป็นสีดำแล้วก็พอเริ่มหลังๆก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะออกส้มและแดงเป็นปกติ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอามาเผื่อเอาผ้าอนามัยมาเผื่อ
บ้า
เขาไม่เชื่อไงว่าเราของเรายังไงเราก็นะ
บ้าใครจะเอามาโชว์พี่เจนนี่
เอาเผื่ออยากรู้ไงว่าของจริงหรือเปล่า
ให้เขาไปลองเองคุณผู้ชมให้เขาลองเอง
ต้องลองทานกันเยอะๆนะคะโดยเฉพาะคนไหนที่ขับออกมาสีดำนี่คือภายในตกค้างเยอะมากแล้วที่สำคัญจะปวดท้องเวรเลย
ใช่ค่ะ ถูกปวดท้องเมนด้วยแล้วก็
คัดจมูกเห็นไหมเป็นหวัด
<laughs> ปวดท้องเมนแล้วก็ทำให้เป็นสามารถเป็นอะไรเขาเรียกซีสต์หรือว่า ช็อกโกแลตซีส
ช็อกโกแลตซีสได้นะคะต้อ้งไปตรวจเรื่อยๆนะอย่างบีมเนี่ย 30ก็เริ่มตรวจเดี๋ยวนี้25ก็เริ่มตรวจแล้วนะคะอย่างพี่เจนเนี่ยก็มาตอน40
อะไรอย่างนี้ได ทุกปี ใช่ไหมช็อกโกแลตซีสต์ใช่ไหมคะ
มากกว่านั้น
ซีสต์เลย
นะคะก็เป็นเนื้องอกเลย
อืม
ประมาณว่าเนื้อร้ายหรือเปล่าก็ไม่ใช่เนื้อร้ายค่ะแต่ก็มีกันทุกคนไหมสำหรับคนที่ไม่มีลูกนะคะโสดๆอย่างพี่เจนไอ้ยะ
สดๆอย่างพี่เจน
ไอ้ยะ
เดี๋ยวก่อนนะเอาเปิดประตูมาแล้วสวัสดีค่ะ
<laughs> นะคะก็จริงๆแล้วจำเป็นที่เราคุยกันอาจจะล้อเล่นกันแต่จริงๆแล้วจำเป็นถามว่าน้องบีมลูกน้องบีมจำเป็นไหมจำเป็นเหมือนกัน
อ่า จำเป็นค่ะจริงๆ25ขึ้นไปก็ควรที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ตรวจ
พูดง่ายๆถ้าเริ่มมีเมนก็ทุกคนจำเป็นกันหมดนะ
ใช่อุ๊ยเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เขาปีเมนกันไวด้วยประจำเดือนอะ
10 ขวบ 11 ขวบนะ
11 ขวบคุณพี่
เขาเริ่มท้องเป็นแล้วนะ รุ่นเราเป็นป่ะ
บีมก็11
หรอ
บีมก็11 10 ขวบเห็น10 ขวบเด็ก10 ขวบ9 ขวบเป็นแล้ว
ดิฉันเห็นคุณจืดๆดิฉันมีเรื่องมาเล่า
อะไรเราทายคุณพี่ก่อนดีกว่า
ว่า
คุณพี่ถ้าคุณพี่ไม่มีขาคุณพี่จะใส่ถุงน่องปะ
ไม่ใส่สิใส่ทำไมอ่ะ
อืม อืมแล้วถ้าแล้วคุณพี่ไม่มีนมแล้วใส่เสื้อในไหมอะ
แรงนะ <laughs> แรง <laughs>
ล้อเล่นรักหลักจึงอยากเล่นโอ้ยเวลาหมด
ไม่มีจริงไม่มีจริงๆไง นะ
เวลาหมดแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรายการสวัสดีค่ะ
ค่ะ